เก็บแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมันจะเน่าแล้วเนี่ย เน่าคาต้นเลยเด้นี่
เน่าคาต้น
เออนู่นอยู่สูงๆก็มีแต่เรา สาเขาบอกมีที่สอยอยู่นะ แต่ว่าเราก็เอาลูกที่มัน เก็บได้นี่ หนาว ลมกับพัดวีวีบาด
ลมพัดโอ้ยโอ้ย
ลมพัดตึงตามพูดกันดู <laughs> เฮ้ยได้ไหม อันนี้จะถ่ายแอปเปิลแอปโอ้ยเนี่ย สวยเนี่ย สวย พวงนี้สวยมาก
Är de goda?
<laughs>
Smakar de okej?
<laughs> Ja, okej.
Smakar de okej?
Ja.
Säkert?
Jo.
De är inte sura då?
Det är gott เนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก I take video of <laughs> YouTube
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> YouTuber โอ้ยเนาะ เนี่ย ดูดิ
Mm, de okej.
โอ้ก็ โอ้ย อยู่บ่ถึง หาไม่สาวมาต่อย โอ้ย ลูกนี้สวยอยู่นะ เนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเขาทำอะไร ใส่กระเป๋า มันสวยๆ มันอยู่สูงๆหนุนพี่น้อง สวยไหม อันนี้มันหวานกว่าอันก่อนนะ โอ้ยดิสองลูกติดกัน โอ้ยถ่ายตั้งนานเพิ่งได้1 นาทีเอง <laughs> ถ้าสองลูกก็สวย อ่ะ ใส่กระเป๋าก่อน
คำว่าแอบเก็บมันมีอยู่จริง มันเก็บข้างในแล้วไม่มีเก็บทุกที
โอ้ย ดอกข้างบนเนี่ยดกมาก ดูดิเต็มต้นเลย เครื่องบินกลับมาแล้วเครื่องบินดูดิ ไปกันบินอะไรเนี่ย โอ้ย ไปเครื่องบินอย่างเนาะ ผู้ใดอยู่ใน <laughs> เราไม่มี <laughs> อยู่ในครัวมันหัวหลอดอยู่ โอ้ยมีกระรอกกินด้วยเนี่ย กระรอกกินลูกนั้น อันนี้ก็สวยอยู่ สวยอยู่เด้อ รอคลิปก่อน ไปไหม อยากได้พวกนี้ไหม หลงมากค่ะ ปุ่นต้องสูงใช่ไหม ทั้งกินทั้งเก็บ กรอบอยู่ เนี่ย ลูกมันสวย หาเอาลูกสวยๆลูกสวยๆมันอยู่สูงๆ งามแฮง งามแฮงพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เก็บเมื่อกี้เนาะนี่เอามาแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดไอ้นั่นเด้ สิเอามาเฮ็ดพายก็ได้หรือว่าสิเอามาอัน มันกำลังกรอบแม่พี่น้องหวาน อมเปรี้ยวเอาสิมาเฮ็ดพายก็ได้เอามาเฮ็ด แยมก็ได้พี่น้องแยมแอปเปิลน่ะแหมหรือเพิ่นเอิ้นมูสตีไอ้นั่นแหละแอปเปิลมูสประมาณนั้นแหละ เนี่ยแซ่บพอดีเลยยำก็แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บ ยายพรสิยำเด้อเดี๋ยวสิยำสุกินมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยว2หน่วยก็พอเดี๋ยวจะทำยำนะคะ มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บแฮงสิเฮ็ดยำนะจ๊ะ มาจ้าบัดนี้ สิมา ยำแอปเปิลพี่น้อง มาซาวแอปเปิลบ้านข่อยเอิ้นซาวแอปเปิล <laughs> ยำแอปเปิลค่ะเอา2ลูกก็พอพี่น้อง ปอกเปลือกมันก่อนเด้อจ้ะปอกเปลือกมันแข็งนะคะ นี่จ้ะพี่น้องใส่มีดปอกง่ายๆแต่อันคนอยู่นี่เขาเจ้าเนาะพวกฝรั่งเขาเจ้าเวลาปอกไอ้ แอปเปิลหรือปอกมันฝรั่งเขาเจ้าสิปอกเขาหาตัวแหมหาตัวเองอะนะไอ้พ่อนปอกบ่เป็นแม่จังสันบ่ถนัดก็ปอกจังซี่แล้ว นี่จ้ะ กรอบจ้ะแอปเปิลตัวนี้กรอบแบบ เปรี้ยวนิดๆ นี่เรียบร้อยแล้วจ้า2ลูกเดี๋ยวเราก็จะมายำกันเอาขูดแนวใดเนาะบัดนี้ อันนี้เครื่องขูดแนวขูดโมซื้อมาฝากจากไทยพี่น้องขูดได้หลายอย่าง ขูดหอมก็ได้ขูด บักฮุ่งก็ได้ โอ้ยมีหลายแบบเลยนี่ ขูดไปเรื่อยๆจะเอาเส้นแบบไหนเส้นใหญ่เส้นเล็กมีนะคะเนี่ยไม่รู้เพื่อนเขาสั่งออนไลน์หรือเปล่าไม่รู้เขาซื้อมาฝาก เขาไปไทยแล้วเขาก็ซื้อมาฝาก เนี่ยง่ายดีแต่ระวังมือนะคะคมมากเลยนะเนี่ย เฉือนเนื้อยายพรไปแล้วหน่อยหนึ่ง ครั้งหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องโอ้ย ขูดไปน้ำลายย่อยไปน้ำนี่นี่กลืนน้ำลายไปน้ำ <laughs> พี่น้องแซ่บมันยำง่ายๆพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าแค่นั้นแหละพี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ลูกหนึ่งนี่ลูกที่สองนะคะ ได้หลายพี่น้องสองหน่วยนี่ก็มักหลายหนึ่ง บ้านเฮาเนาะคิดฮอดบ้านเฮาหน่วยละ10 บาท อยู่นี่เก็บฟรี โลนถิ่มเต็มดินอยู่ก็มี เนี่ยเรียบร้อยจ้ะส่ำนี้พอแล้ว เดี๋ยวมาคลุกกันบัดนี้ ก็จะใส่ในกะละมังนะคะ ใส่ในโถ ชาม บ่แม่นกะละมังชาม เว้าไปกลืนน้ำลายไปนำเด้อจ้า นี่ก็ได้ ใส่น้ำปลาไปจัก2 ช้อนพี่น้อง ช้อนเดียวพอๆเด้ใส่2 ช้อนพอดีแหละ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยจ้ะบ่ได้ใส่ชูรสเด้อจ้า ใส่พริกป่น1 ช้อนชา กับน้ำปลาร้าสัก2 ช้อนพี่น้องแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะบ่ได้มีกุ้งแห้งบ่ได้มีหัวหอมนะจ้ะ เฮ็ดแบบ นี่ล่ะ ง่ายๆสไตล์ยายพรนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะคลุกให้เข้ากัน คนๆๆให้เข้ากัน เรียบร้อยพี่น้องเทใส่จานโอ้ยซิมแล้วแซ่บพี่น้องจ้า ง่ายๆจ้ะ เฮ็ดคือยำบักม่วงบ้านเฮาเลย เฮ็ดแบบ บ้านๆแซ่บ มาจ้ะมากินนำกันจ้ะพี่น้องแซ่บๆ